ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาลองเล่น แล้วก็หยิบมารีวิวให้ได้ดูกันนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ JITPAKDEE HILULIP นะคะ Matte and VOLUMIZER Gloss Mask ผลิตภัณฑ์บำรุงริมฝีปากนะคะ ช่วยให้ริมฝีปากชุ่มชื้นแล้วก็อวบอิ่มสุขภาพดีนั่นเองค่ะ ดิบก็ซื้อมาลองเล่นกันทั้ง สาม สีเลยนะคะ เขามีด้วยกัน สาม สี สาม กล่องนี่จะเป็นกล่องแพ็กเกจของเขานะทุกคนอย่างนี้เลยนะคะ มีปริมาณสุทธิอยู่ที่ สี่ กรัมนะคะ ราคาติดด้านหลังกล่องไว้ว่าแท่งละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วิธีการใช้ต่างๆนะคะ ก็คือมีอธิบายด้านหลังกล่องเลยนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบเนาะก็มีบอกเช่นเดียวกันนะคะ มีคำเตือนบอกไว้ด้วยนะทุกคนว่าอาจเกิดการระคายเคืองควรทดสอบก่อนใช้นะคะ มีคำเตือนหลายอย่างเลยให้อ่านด้านหลังนะคะ ใครที่ไม่ได้ดูก่อนอะเนาะเหมือนแบบไม่ได้ซื้อที่หน้าร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยดิบก็แนะนำให้ดูในแบบว่าพวกร้านค้าออนไลน์นะคะ ถ้ามีเขามีคำเตือนหรือมีข้อมูลอะไรให้อ่านก็ควรอ่านก่อนนะคะ แกะซีลออกแล้วนะคะ ด้านสติกเกอร์ตรงนี้เขาไม่ได้เป็นแบบโบโบเบเบ้นะทุกคนมีสกรีนว่า JITPAKDEE ด้วยนะคะ กล่องแบบมีความมี detail นะทุกคนน่ะมีลายนูนรูปหัวจงหัวใจอะไรเงี้ยคือแบบน่ารักอะเปิดออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัว L ตัวหัวใจแบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบนี้มันก็เป็นตัว L ป่ะแต่ว่าถ้าเป็นนี้ก็คือแบบหัวใจ feeling mini heart นะคะ อันนี้ก็เป็นสีแรกเอ่อที่ด้านกล่องเนี่ยไม่ได้มีบอก number อะไรมานะทุกคนว่าเป็น number อะไรนะคะ แต่ว่ามีที่ด้านหน้ากล่องเขาเรียกเป็นชื่อสีเลยนะคะ ว่าชื่อสี Milk Tea นะคะ เขียนไว้ว่า Color Milk Tea นะคะ สีชมพูจะชื่อ Color Peony นะคะ แล้วก็สีแดงจะชื่อ Color Chili นั่นเองนะคะ ด้านก้นกล่องนะคะ มีเลขล็อตวันที่วันเดือนปีที่หมดอายุวันเดือนปีที่ผลิตบอกด้วยนะคะ ทั้งสามสีน่ารักมากเลยอะ่ะ คือแบบเรียงกันแล้วก็ได้ feeling นี่เลยอะ่ะ น่ารักเนอะแล้วก็มีสกรีนลงไปว่า JITPAKDEE นะคะ ที่ตัวลิปนะ ตัวลิปของเขาที่ดิฟเคยเห็นเนี่ยมันหมุนได้ด้วยนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบแท่งตรงทั้งหมดนะคะ แบบนี้เลย ซึ่งไอตัวรูปหัวใจมันน่ารักเนาะ แต่แบบถ้าเราพกเก็บใส่กระเป๋าแล้วรู้สึกว่าเออประหยัดเนื้อที่หน่อยก็ <laughs> เสียบมาลงไปเป็นแท่งแบบนี้ได้เลยนะคะ Hylulip Matte กับ Volumizer Gloss ก็คือด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นตัว pigment สี แล้วก็ด้านหนึ่งจะเป็นตัว gloss นะคะ ที่เอาไว้บำรุงริมฝีปากนะ ซึ่งสามารถทาได้ทั้งก่อนลงสีลิป แล้วก็หลังลงสีลิปนะคะ ถ้าต้องการความจือความฟิลเลอร์อะไรเงี้ยก็ลงหลังลงลิป matte ได้ อยากลงเฉพาะตัว gloss แบบว่าบำรุงเฉยๆ แล้วไม่ได้ทาสีในวันที่แบบสบายๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สีนี้นะคะ ชื่อตัวสี Milk Tea นะคะอ่า Feeling ชานมเนาะตามชื่อสีเลย ส้มชานมนะคะ Pink Peony นะคะหุยสีชมพูสวยอะเออ สีชมพูสวย เป็นชมพูที่แบบไม่เคยเห็น เป็นชมพูนมนมที่ที่เป็นความชมพูนมนมอะบอกไม่ถูกอะใครถ้ากลัวสับสนเรื่องด้านของสีลิปกับตัวสี gloss นะคะ ตัวหนังสือจะอยู่ฝั่งสีลิปนะคะ ทุกแท่งเลย สีแดงนะคะ สี Chili อ่ะ Chili ก็ Chili แหละแซ่บๆเผ็ดๆ เป็นสามสีที่ให้ความแตกต่างกันมากสามสีที่ครอบคลุมนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าอย่างนั้น ถ้าใครแบบอยากได้ส้มอมชมพูก็คือเอามา blend ผสมกันได้ ชมพูอมแดงหรืออะไรเงี้ยก็เอามาทาผสมกันได้นะคะ gloss เนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นพู่กันแบบว่านุ่มๆ หรือเป็นปลายพู่กันแบบนั้นนะทุกคน เขาจะเป็นคล้ายๆซิลิโคนที่มีรูปทรงเหมือนปากเป็ด แล้วก็ slope เข้าริมฝีปากเนี่ยมันจะเป็นแบบซิลิโคนบางๆที่แบบเออเก๋แปลกตาค่ะไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็นนะ ใครที่รู้สึกว่าเออเห็นรีวิวทั่วๆไป แล้วก็ไม่ได้ดูก็คงคิดว่าเป็น feeling ทาลิปกลอสทั่วไปนั่นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเห็น applicator แล้วรู้สึกว่าอาว้าวมีความแตกต่างจากแบบหลายๆแบรนด์นะคะ ขออนุญาตทาเป็นสี Milk Tea ก่อนเลยนะ เนื่องจากว่าส่วนตัวแล้ว ไม่ค่อยทาลิปสีส้มเท่าไหร่ เลยอยากลองสีนี้นะคะ ปากลิปไม่ได้มีสีอะไรอยู่เลยนะทุกคนเป็นสีปากปกติธรรมชาตินะคะ ใครไม่ชอบเมมไม่ต้องเมมนะ ทาบนทาล่างได้เลยนะ แล้วก็ค่อยมา เกลี่ยเอานะคะ สีอะสวย แต่ว่าส่วนตัวเราไม่ค่อยทาลิปสีส้ม เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับลิปสีส้ม เรารู้สึกว่าสีส้มมันทำให้ผิวเราดูแบบ drop ลงไปหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าเขาเป็นสีที่สวยนะ บอกก่อนนะว่าเอาไปเป็นสีพื้นที่กลบริมฝีปากก่อนได้ก่อนที่จะไปลงสีอื่นนะคะ เป็นสี base ได้อะนี่นะ อาจจะยังไม่ได้ทาเอ่อกลอสทับให้ดูนะคะ แล้วก็มีความนุ่มๆของตัวลิปอะทุกคนไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แบบว่าหนักปากหรืออะไรเลยอะรู้สึกว่าเบาสบายแล้วก็โอเคมากสำหรับส่วนตัวเรานะ ต่อมาเป็นสี Pink Peony นะคะ โอเค ชมพูเกิดเนาะชมพูแปลกตาเป็นชมพูที่เราไม่มีสีนี้ในบ้านเนื้อลิปนุ่มมาก มีกลิ่นอ่อนๆนะคะเขาบอกว่าจะไม่ทำให้แบบตกร่องด้วยเหรอหน้าดูสว่างกว่าเดิมปะดูหน้าสว่างกว่าแบบเออตอนทาสีอันนี้อยู่เนาะซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเราส่วนตัวชอบชอบนะ นุ่มอะให้ feeling นุ่มแบบมูนุ่มๆต่อไปเป็นสี Chili นะคะ อืม สีแดงแซ่บเนาะแดงแบบเผ็ดอะอ๋อแดงสวย สีแดงสวย แดงตัวนี้จะติดอมส้มนิดๆนะคะ ไม่ได้เป็นแดงสดแบบนั้นเป็นแดงพริกพริกที่แบบอมส้มๆอ่ะอืม สีแดง สีแดง ฉันต้องสีแดง <laughs> ในสามสีนี้ รู้สึกว่าตัวเองจะเหมาะกับสีแดงที่สุดหรือเปล่าไม่มั่นใจ เพื่อนๆคิดว่าไงคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะคะ มาพูดคุยกันเนาะจะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทากลอสกันดู อือฉ่ำนะ อืมทาแค่ตรงกลางก็พอแบบฉ่ำอะฉ่ำว่าไม่ได้เลยอะชอบชอบความ gloss ซึ่งถ้าให้ทากลอสทับทั้งสามสี สีมันจะเงา แล้วก็วาวขึ้นนะ ทุกสีเลยนะคะ ถ้าใครที่เห็นว่าสีมันอ่อนไปหรือเปล่า สีมันจางไปหรือเปล่าอ่ะ เพื่อนๆสามารถทากลอสทับได้ แต่ถ้าใครชอบความลิป matte วันนั้นอยากได้ลุคแบบ matte matte อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้แบบ glow ก็คือทาสีเดียวได้เลย ไม่ต้องมีความ glow ความอะไรก็ได้เนาะ คือสีเขาสวยอะอันนี้แบบไม่ได้อวยเล่นๆนะ เพราะว่าดิฉัน pre-order มานะคะ จากประเทศไทยแล้วราคาก็ เอาเรื่อง ราคาเอาเรื่องกว่าประเทศไทยที่แบบถ้าต้องไปกดเองอะไรอย่างเงี้ยอีกนะ ซึ่งนี่เลยจะเป็นทั้งสามสีนะจ๊ะ ที่สวอชบนมือทากลอสแล้วด้วย เอาจริงเนี่ย ตามนี้เลยสีอะสีแท่งแล้วก็สีลิป ใครชอบไปตาม ใครอยากลองเล่นไปลองเลือกสีที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองก่อนหนึ่งสีก็ได้ แล้วค่อยซื้อนะคะ ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้ หรือว่าไปดูวิดีโออื่น รีวิวอื่นเพิ่มก่อนตัดสินใจก็ได้นะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆทาไปแล้วอันนี้ดิบใช้ทิชชู่เปียกแบบเช็ดก้นเด็กนะคะ ไม่ได้มีรีมูเวอร์ในการเช็ดถูออกหนึ่งครั้ง จะมีสเตียนของสีติดอยู่ด้วยนะคะที่ปากเนาะ อันนี้ซึ่งทาไปแค่ไม่ถึง ห้า นาทีนะ ประมาณนี้นะคะ จะได้สีสเตียนติดบนริมฝีปากเลยทันทีนะคะ ก็ยังไงฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยใครชอบไม่ชอบอะไรยังไง หรือว่าเคยลองแล้วเป็นยังไง ถูกใจไม่ถูกใจยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ดิขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ